นกและ กระรอก นกกำลังมองหาบ้าน กระรอกก็กำลังมองหาบ้านเช่นกัน นกพบรูเป็นโพรงในต้นไม้ กระรอกพบรังนกในต้นไม้ นกพูด ฉันอยากอยู่ในรังนก แต่ฉันไม่มีรังนก ฉันมีหลุมต้นไม้ แต่ฉันไม่อยากอยู่ในหลุมต้นไม้ คุณอยากอยู่ในหลุมต้นไม้ แต่คุณไม่มีหลุมต้นไม้ คุณมีรังนก แต่คุณไม่อยากอยู่ในรังนก คุณอยู่ในหลุมต้นไม้ของฉัน ฉันอยู่ในรังนกของคุณ กระรอก พูด ฉันอยากอยู่ในหลุมต้นไม้ แต่ฉันไม่มีหลุมต้นไม้ ฉันมีรังนก แต่ฉันไม่อยากอยู่ในรังนก คุณอยากอยู่ในรังนก แต่คุณไม่มีรังนก คุณมีหลุมต้นไม้ แต่คุณไม่อยากอยู่ในหลุมต้นไม้ คุณอยู่ในรังนกของฉัน ฉันอยู่ในหลุมต้นไม้ของคุณ นกพูด ดีมาก กระรอก พูด ดีมาก พวกเขาพูดทุกคน ดีมาก นกอยู่ในรังนก กระรอกอยู่ในหลุมต้นไม้ นกมีความสุข กระรอกมีความสุข พวกเขาทุกคนมีความสุข มาก